เมนูหลายเมนูตามสั่งลาบก้อยต้มส้มยำ ส้มตำนะขออภัย
ต้มยำ
Local restaurant and bar free local delivery on order all
เอ้ยเด้อเอ้ยเด้อ
Oh,
200 บาทนะโอเคนะครับ
เอ้ยเด้อ
ส่งได้นะทุกท่านนะ ส่งได้ทั่วประเทศฮะ
อ่านให้หมด อ่านให้หมด
ฮะ
หายหมด
เออเอาไปเอาไป
ฟังฟัง
เอาเขาบอกว่านี่ comply clean นะ uh, surrounding with a warm welcome นะ that and karaoke
ไปเลย
นี
on request นะ
เฮ้ย่เก้ยเก้ยเก้ย
ว้า ว
โอ้เจ้า
โอ้โหไปรีสอร์ท
ไหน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 
เฮ้ยยะ
นะทุกท่านนะ เอาไซ
อะไรเนี่ย
meeting ได้หมดนะทุกท่านนะ
ปลา ปลาปลาเลย
ว้าว
นะ the restaurant can
ว้าว
ว้าว
can size นะ
ว้าว
อ่า 50
ว้าว
อันนี้เหรอ
people
ว้า
ปลาเหรอ
นะทุกท่านนะ 50 ท่านเนาะ
วปลาปลา ว้าวว้าวว้าว
ปาร์ตี้อีเวนต์แล้วก็นะ
โอ้โห
นี่เหรอ
มีงานปาร์ตี้แล้วก็รับจัดงานนอกสถานที่โดยเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมั่วมั่ว
ปลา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 
ร้านนี้ครับ
เดี๋ยวปลาตัว
ก็นะ
สนับสนุนพวกเรานะ
ตายนะ
FC ท่านใดสนใจ
FC
ลองดูลอง
นะคะ
ทุกท่านนะ
ดูลองดู
ก็เข้ามานะคะ
อาหารวันนี้นะ
Let's go Let's go
นี่นี่นี่
Let's go
เออเอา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 โชว์โชว์
วัด โอ
เอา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 
้
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว
เออ
เฮ้ย
มันได้เลยเหรอ
เฮ้ยดู
แจ๋วแจ๋ว
ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
แจ๋วแจ๋ว
มันได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเกี่ยวดู
โอ้โห
เจ้าของร้านใจดีนะพี่น้องนะ
ครับผม เลี้ยงอาหารนะอาหารเที่ยงครับผม
นี
เฮ้
่
ย
เอาลองลองลอง
มันเพื่ออะไรเนี่ย
เอาโชว์ว่าเราเป็น
หนูหนูได้ไหมอ่ะ
นี่นะ FC ก็ร้านเนาะพี่น้อง
โอ้ ครับ
FC ทุกท่าน
เอาเอาเอาต่อต่อ
ดูโลโลชั่นโลชั่น
อ่ะต่อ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 
number number tel นะ
นี่นะฮะ
0 8 0 0 6 9 4 9 5 1 นะครับ โทรสั่งได้นะครับผม
อ่า
0 8 0 0 6 9 4 9 5 1 นะครับ
อีกครั้ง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 ว่ะ
นี่ครับ location นะครับนี่
อีกครั้งอีกครั้งเบอร์โทรเบอร์โทรดิ
อยู่อยู่ตรงไหนนี่
this location
ร้านอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงสี่แยกอ่าบ้านโพธิไพศาลเลี้ยวขวามาทางบ้านกุศกอย
ถนน ถนนท่าเทน
อ่าถนนเส้นหมายหมายเลข
กุสุมาน
2028ท่าเทียนสกลเอ้ยโพนสวรรค์สกลนครเนาะท่าเทียนสกลนคร
กุสุมานเนาะ
นี่นะ FC เจ้าของร้านเพิ่นก็ดี
อ่าสี่แยกนะครับขอบคุณมากนะครับผม
อ่าเมตตาเนาะเลี้ยง
มี เจ้าของเนาะ
Thank you so much นะ Thank you ครับผมขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครั
โอเค
ะ
บนะ ครับ
thank you thank you ครับผม
What
thank you very much
what what your name
Russ.
Brush
Russ.
Where where where, where did you live at?
I live here, but I'm from London.
Yeah London
เยอะ
London in England.
Wow Oh
เยอะเยอะ
อื
London Man U
ม
เยอะ
Chelsea and Arsenal
Arsenal, Man U.
You like
Well, Man U's up north.
Yeah
Chelsea's in London.
Yeah Chelsea Chelsea and Arsenal
Arsenal. Yeah, West Ham.
Yes I like I like team Arsenal eh, no no Chelsea
Chelsea.
Yes I like Chelsea Chelsea fan นะโอเค thank you nice to meet you ครับ ผม thank you ครับผม
And you. Couple come.
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค
thank you so much ครับผมนะ
thank you very much
ขอบคุณมากมากครับ
ครับผมนะ
ของร้านใจดีมากเลย
นะคะก็
ครับผม
ครับผมสี่
เดี๋ยวผมยังไม่จบกับตัวนี้
ถึงเข้า
ฮะอะไร
อ่ะยังไม่จบบ่
ยัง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 ขอ
เอก
โอ้
อีกสักนิด
กี้ลองเหรอเอาเอฟเอช่วยหน่อย
โหนี่นะ FC
เอ้ยยังอยากจะโชว์ดอกอีกบ่
เจ้าของร้านเนาะ ร้านเจ๊แก้วอาหารตาม
ไหน
นี่นะที่ยืน
สั่งนะครับพี่
อ่าอ่า
ยืนอยู่ตรงนี้นะ
น้องเนาะเพิ่นก็เลี้ยง
ครับผม
โอ้
ไม่แม่นเลยอ่ะ
ย
เลี้ยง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 อาหารพวกเรา
เขาร่วงด้วยพี่น้องนะ
มาเนาะนี่
ท่านนะขออนุญาตโปรโมทอีกหนึ่ง
นี่ครับผม
location เนาะ
รอบนะทุกท่านเนาะร้านอาหารอร่อยอร่อย
location นะครับ FC ทุกท่าน
เออตาม
นะครับ
ดูเราดู
อาหารอร่อยอร่อยมากครับอร่อยสะอาด
สนับสนุนทีม
วันนี้
นะครับผม
งานเราวันนี้ด้วยการเลี้ยงข้าวหนุ่มๆนะ
เพื่อนเอ่อเลี้ยงกับข้าวพวกเรานะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับ
โอ้ร่วมทำความดีด้วยเนาะ
เพื่อน เพื่อนร่วมทำความดีกับพวกเรา
โอ้เล็งเล็งเล็ง
ครับผม
เห็นไหม เห็นไหม
นี่ครับผม
แถว
บรรยากาศดีครับใช้ได้นะ
พ่อไหนดู ดูไอ้นี่ร้านนะ
บรรยากาศ
เอาแม่
นะคะ
อ่า
ก็นะคะ FC ท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรกลิ้งกลางมาได้นะคะ ก็นะคะ
โอ้
ถึงท่านจะเป็นฝรั่งก็หน้าตานะ ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักนะคะ FC
อืม ร้านเจแก้วอาหารตามสั่ง
ร้านเจแก้วอาหารตามสั่งนะร้านอาหาร
ร้านสะอาดนะครับ FC ทุกท่านร้านสะอาดมาก
ท้องถิ่นสไตล์บาร์เนาะพร้อมการต้อนรับที่อบอุ่น
รสชาติของกับข้าวนี่โอ้โห
นี่นี่สิ
พื้นที่สะอาดสะดวกสบายนะรับรองที่นั่งได้ห้าสิบท่านนะคะพี่น้องนะ
ไม่อยากพูดเลยครับ FC พูดหน่อยพูดอร่อยเลิศเลยฮะ มีของเล่นด้วยนะ
อาหารนะกับข้าวนะ
FC
อร่อยมากๆนะ
ใช่
มีของเล่นด้วย
สะอาดถูกสุขะ
เจ้าของร้านใจดี
อนามัยนะพี่น้อง
อยากจะ ร่วมขนาดเพื่อนติดตามเมื่อวานนะฮะ เพื่อนติดตามเราเมื่อวานนะ เพื่อนแชร์ในลงใน Facebook เลย
เดี๋ยวนะ
เห็นพวกเราออกมา
เจ้าของร้านกดติดตามเราเมื่อวาน
ใช
ถูกต้อง
หลังจากเห็นเรามากินข้าว
่
ถูกต้อง
ก็เลยสอบถามว่าซองยังซองยังแน่
อันนี้นะคะ
อืม
location อยู่ตรงนี้นะ
พอกดติดตามมันไปดูคลิปเราเมื่อคืนทั้งคืน
ส่งฟรีในพื้นที่ขั้นต่ำ
ใช่ดูคลิปย้อนหลัง
ทั้งคืนก็เลยรู้ว่าเราออกมาทำความดีแบบ
200 บาทขึ้นไป นะคะ
ถูกต้อง
นี้ ก็เลยสนับสนุน
สนับสนุนโดยการ
เลี้ยงข้าว
ภาพบรรยากาศในร้าน
วันนี้
กับพวกเรา
นะคะก็
ทุกทุกอย่างที่เรากินคือฟรีหมดเลยวันนี้
เออนี่
นี่นะพี่น้อง
ฟรีหมดเลยครับ FC
โอ้โห
ขอบคุณเจ๊แก้วนะคะ
ขอบพระคุณหลาย ๆ เนาะ
โอ้นี่ร้านเขานะคะ พี่น้อง
อนุโมทนาสาธุเด้อถือว่ารอบนี้ได้บุญด้วยกันเพราะว่าพวกพวกเราก็ไปทำบ้านให้กับคนพิการเนาะเออ
นี่ครับเจ๊แก้วครับเจ๊แก้วนะครับ
ก็ได้บุญน้ำกันครับผมเอา
จ้าจ้า
ครับ
จ้า
เมื่อวานนะเราลืมกระติบข้าว
เพื่อนก็ก็คอมเมนต์บอก
เพื่อนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ
ว่า
อืม
ว่าพวกเราแซ่บจัดนะถึง
เอา
ใช่
ลืมแม้กระทั่งกระติบข้าว
อร่อยมากครับอร่อยมาก
แซ่บจนลืม
ขอชื่นชม
นะ
มาติดข้าวนะ
ครับ กับข้าวอร่อย
ชื่อที่ใช้
อร่อย
จริงๆ
ใน
ราคา
ครับผม
ในในการคอมเมนต์น่ะ
ราคากันเอง
ชื่อแก้วอะไรนะพี่นะ
แก้วฝันดี
แก้วฝันดีใช่ไหม
อ่า
เ
นี่
แก้วฟันดีคนที่คอมเมนต์
ออ
ก็เลยก็เลยเดาเอาว่าโอ๊ยต้องเป็นเจ๊แก้วที่ขายอาหารนั่นแน่นอน
นะครับ
ผมจำได้เพราะว่าโปรไฟล์สวยเหมือนเหมือนตัวจริง
อืม
นี่
เลย
นี่
เป็นไง
โอเคครับผม
การที่
เมื่อกี้
อ่าฟังช่างพงซะหน่อย
การที่เราออกไปทำความดีแบบนี้
เอา
อ่ะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนชอบ
เอา ถูกต้องนะครับผม
อ่า
อืม
เหมือนเจ้าของร้านเนี่ย เพื่อนเห็นเราออกมาทำแบบนี้
อืม ก็ดี
เพื่อนก็อยากจะสนับสนุน
ด้วย
อืม
อ่าช่วย
ร่วมร่วมกันทำความดี
อ่าถือว่าเป็นเอ่อการทำบุญอีกหนึ่งอย่าง
ได้บุญด้วยกัน อืม
ครับผม
ทำให้พวกเราอิ่มท้องเราก็มีแรงไปทำ
ถูกต้อง
มีแรง
ถูกต้อง
ห้องน้ำ
ทำบุญ
ถูกต้อง
ให้กับที่อุทิศ
อืม
ครับ
นะเออ
ทำความดีต่อไป
ใช่
เราก็ไม่ย่อท้อเนาะ
อืม
นะ ก็เมื่อกี้นะ ก็ไปสำรวจดูข้างหลังแล้ว
เป็นไง
ห้องน้ำก็สะอาด
อืม
สะอาดสะอ้
อืม
ม ทางเดินไปก็สวยมีดอกไม้อุ้ย
เอาอย่างนี้ ผมว่าสมมติพรุ่งนี้ ใครอยากจะสมมติเฉยๆนะ
อืมสมมุตินะครับสมมุติ
ใครสมมุติว่าใครแบบ เอออยากจะเลี้ยงข้าวสีสหาย
สีสหายเอ่อ
เออ
สมมติเฉย
ตามนี้
สมมติเลย
พูดไว้สมมติ
เลยนะ
ร้าน
สมมติ
ๆสมสมมติพรุ่งนี้
นี้เลย
สมมุติสมมุติ
ใครอยากจะเลี้ยงข้าวสีสหายโทรไปเบอร์นี้
เบอร์โทรมี
อะดูปากใหม่สมมุติ
สมมุติ พรุ่งนี้ใครอยากจะเลี้ยงข้าวทีมสีสหาย โทรไปเบอร์นี้
เออสมมุติ
อยากให้เรากินอะไรเรากินให้หมด
ได้
ไม่ค่อยเลยเนาะ
เนาะทำไมต้อง
อ่ะเบอร์นี้นะ FC ใครอยากจะเลี้ยงข้าวเราพรุ่งนี้เราจะมาที่นี่อีก่นะฮะรับทำข้าวกล่องด้วยนะ
ใช
FC
โอ้
โอ้แจ๋วนะฮะ เอ้า ขอบคุณมาก ๆ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่แก้วขอบคุณค่ะนะคะ ก็
เราก็จะเดินทางไปลุยงานต่อนะ
อ่ะอย่างที่แอนไนบอกนะคะ
FC
สมมุติเนาะก็ตามนี้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อเนาะพี่ผู้ชายที่เป็นฝรั่งก็น่ารักนะพี่น้องพูดยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะพี่เนาะ
จ้ะแกเอ่อเป็นคนตลกมัก
เอาติ๊บข่าวฮะเนี่ยเด้อพี่น้องเด้
ข่าวอะไรบ่
อ ไปค่ะพี่ไปแล้วค่ะ โอกาสหน้าสิมาอุดหนุนอีกไปอุ้ยมี bye bye อีกห่วยเพิ่นคือเอารถเก๋งไปได้ค่าแค่นั้นนะนี่นะคะ ร้านของแกเนาะที่เรามารับกระติบข้าวเมื่อวานนะ
เอาไปต่อไป
เอาหนุ่มๆก็หัวเราะกัน
เราว่าคือเว้าฝรั่งเป็นคนเว้ามั่วก่อนว่า
คอยว่าลิ้นเจ้าไปแบบนี้ล่ะพี่เอก
ไม่น่าเชื่อ
นะพี่น้องนะ
บอกคืออยู่บ่คืออยู่บ่
เลี้ยงเลี้ยงข้าวฟรี
คือคือคือ
คือเนาะ
อ่า
เราก็เว้าไทยเป็นคือกันเราอยากเว้า
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าของร้านจะเลี้ยงข้าวทีมงานเราฟรี
คลิปนี้สวัสดีค่ะก็ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ